สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมสวนลุงสุบรรณนะคะ เป็นสวนอินทผลัมนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแคนนะคะ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ บรรยากาศภายในสวนก็ร่มรื่นนะคะ สวยงาม เขาจัดบริบทได้ดีนะคะสะอาดตานะคะ
พาสาวๆมาดู
ดูมองไปทางไหนก็สะอาดตาสบายใจนะคะ
อินทผลัมนะคะ จัดสวนได้สวยมากเลยค่ะ
ตรงกลางก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ก็เป็นสระบัวนะคะ มีบัวด้วยนะคะ
เขาบ่ทำเป็นหลานอาหาร
บริบท
มี
สวยทีเดียวนะคะ สวยงามทีเดียว
สระกลางน้ำด้วย
ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนมาเที่ยวได้นะคะ
จะค่อยมาซื้อไปชมก่อน
สวนลุงสุบรรณ เจ้าของสวนใจดีมากเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ กล่องละ100 บาท 200 บาทก็มีค่ะ แล้ว ก็มีหลายพันธุ์ด้วยนะคะ 3 สายพันธุ์ อินทผลัมที่นี่ก็รสชาติหวานกรอบนะคะ ให้ดูบริบทนะคะ สวยงามนะคะ ก็มีศาลาให้นั่งเล่นชิลๆนะคะ ข้างบนก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ มีพวก กาแฟ พวกน้ำดื่มต่างๆนะคะ รสชาติต่างๆ สั่งได้นะคะ ก็จะมีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ เป็นซุ้ม เป็นซุ้มให้เรานั่ง ทานได้นะคะ
สวยสวยคนสวยยังไงก็สวย
ท่านใดว่างๆก็ แวะมาชมบรรยากาศ เย็นตาสบายตานะคะ พักผ่อนหย่อนใจวันหยุดนะคะ ก็มาชมได้
ตุ้มนี่คืออะไร
วันนี้น้องๆเขาก็ ชวนมา เที่ยวนะคะ ก็ไม่เคยมาเลยนะคะ มาครั้งแรกวันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ ก็ถือว่าประทับใจนะคะ เพราะว่า เจ้าของสวนก็ใจดีนะคะ ก็ให้ชิมชิมจนอิ่มค่ะ ก่อนจะซื้อกลับบ้านก็ชิมจนอิ่ม สวยงามมาก สะอาด
4K
สะอ้านนะคะ มีน้ำเย็นๆบริการด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็มาได้ค่ะ การเดินทางก็ ไปทางตำบลหัวงัวก็ได้ แล้วก็ตำบลแคนก็ได้นะคะ มี2ทาง จุดพิกัดก็เส้นทางไปบ้านสร้างแก้วนะคะ
ก็คือบ้านเราไม่ได้ไปขายที่